โอเค สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ ทั้งในกลุ่มผู้ป่วยโรคมะเร็ง แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มกินสู้มะเร็งนะครับ วันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน ก็เพิ่งมาถึงบ้าน ทุกครั้งที่มาถึงบ้านแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ย ผมก็จะ มาสวัสดีคุณแม่ผมก่อน สวัสดีครับแม่ คุณแม่ผมก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อ2 ปีที่แล้วเนาะ ก็ เลิกงานเสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรก็จะมา ไหว้สวัสดีคุณแม่ก่อน สวยไหมแม่ผม โอเค ก็เดี๋ยวจะคุยกันเรื่อง ประเด็นหนึ่งพอดีแอดมินเขา ขอคำปรึกษาผมในเรื่องประเด็นหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกัน ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วก็ที่อยู่ในกลุ่มกินสู้มะเร็งทุกๆท่านนะครับ ผมวงศกรแสงนิลเป็น ประธานบริษัทเซ็นทรัลเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CANCERA ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกท่านนะครับ วันนี้พอดีผมเพิ่งกลับมาจากที่โรงงาน CANCERA แล้วก็ แอดมินหลังไมค์เขาบอกว่าเอ๊ะมีผู้ป่วย หลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย มีความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผลิตภัณฑ์ CANCERA ของเราเนี่ย สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งถึงได้ราคาถูกจังเลย ขวดนึงแค่890 บาท มีตั้ง 60 เม็ด ก็ ทางผู้ป่วยอาจจะ concern เรื่องเอ๊ะคุณภาพ สู้ยี่ห้ออื่นไม่ได้หรือเปล่า หรือว่า มีส่วนผสมที่แบบว่าด้อยกว่ายี่ห้ออื่นหรือเปล่า คืออย่างนี้ครับผมต้องเรียนให้ทราบว่า จุดเริ่มต้นของ การที่ผมทำแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CANCERA สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งขึ้นมาเนี่ย มาจากการที่คุณแม่ผมมาป่วยเป็นโรคมะเร็งและท่านเสียชีวิต ในช่วงที่ท่าน กำลัง ทนทุกข์ทรมานอยู่กับโรคมะเร็งเนี่ยแล้วอยู่ได้เป็น6 เดือนเนี่ย ทางผมกับคุณพ่อเนี่ยเราพยายามทุกวิถีทางเลยที่จะ หา ยาหาอาหารเสริมที่ มีความหวังว่าจะทำให้ดีขึ้น ทุกอย่าง เพราะว่าเรารักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันแล้วทางคีโม ฉายแสงแล้วเนี่ยเซลล์ก็ไม่ตอบสนอง คุณหมอท่านก็เลยบอกว่าให้กลับมาที่บ้าน เพื่อที่จะรักษาต่อแล้วก็คือว่ารอความตายนั่นเองในช่วงระหว่างนั้นอีก4 เดือนเนี่ย คือผมกับคุณพ่อก็พยายามรักษาประคับประคองกันไป ช่วงนั้นเนี่ยคุณพ่อผมก็ หาซื้อทั้งกัญชากัญชาดีเนาะกัญชาเนี่ยผมซื้อทีนึงเนี่ยหลายหมื่นนะ เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยหลายหมื่นมีทั้ง ดมมีทั้งสวนทวารเหยาะใต้ลิ้นมีทั้งทาทุกอย่างเลยหลายหมื่น ฝังเข็ม คอร์สนึงก็หลายหมื่น ยาหม้อยาต้ม ที่ก่อนดื่มต้องแบบมีสวดมนต์ก่อนอย่างเงี้ย คือไสยศาสตร์ผมก็เอาอ่ะ บางสกุลเป็นบางสกุลตาย คือทุกอย่างหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบรนด์ต่างๆถ้าผมพูดชื่อไปผมว่าผู้ป่วยทุกท่านต้องรู้จักหมดผมลองหมดทุกอย่าง เพราะทุกอย่างเนี่ยมันคือความหวังทุกอย่างมันคือความหวังที่ว่าถ้าแม่ผม เผื่อฟุก ถูกกับตัวอาหารเสริมนั้นขึ้นมาเนี่ยแพงเท่าไหร่ผมก็จ่าย แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ผล มันก็ไม่ได้ผลในช่วงระหว่างนั้นเนี่ย ผมก็เลย ศึกษาวิจัยก็ไปเจอค้นพบว่าทางโรงพยาบาล ที่โตเกียวที่ญี่ปุ่นกับที่ประเทศจีนเนี่ยเขาใช้เห็ดเนี่ย เห็ดทางการแพทย์นะครับไม่ใช่เห็ด ฟางเห็ดอะไรที่เรากินกันในแกงหรือในอะไรแบบนี้ไม่ใช่เขาเรียกว่าเห็ดทางการแพทย์ ซึ่งมีสารตัวหนึ่งเราเรียกว่าสารโพลีแซคคาไรด์ที่ช่วยในการ เสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ย สารตัวนี้ เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วทำให้ภูมิคุ้มกัน NK เซลล์ของผู้ป่วยเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เวลาที่เขารับประทานควบคู่ไปกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย ทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ป่วยเนี่ย สามารถไปต่อได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ผมมองเห็นก็เลยร่วมวิจัยกับอาจารย์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับเรื่องเห็ดโดยเฉพาะเราก็ใช้เห็ดแชมปิญองซึ่งเป็นเห็ดทางการแพทย์เป็นเห็ดในกลุ่มเห็ดกระดุม เห็ดกระดุมเนี่ยเป็น เห็ดทางการแพทย์อันดับหนึ่งที่มีสารโพลีแซคคาไรด์เนี่ย สูงที่สุดในโลก ก็ผลปรากฏว่า ก็ได้รับ ผลวิจัยที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จเพราะว่าทางอาจารย์เนี่ยได้เอาเซลล์มะเร็งที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเข้ามาทดลองด้วยในหลอดทดลองเราดึงเอาสารสกัดตัวนี้เข้ามาเรียกว่าสารโพลีแซคคาไรด์เข้ามาทดลองกับเซลล์มะเร็งปรากฏว่ามันสามารถ ชะลอการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ซึ่งนั่นเนี่ยถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญมาก เพราะมันสามารถช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้สามารถอยู่ร่วมกับ ครอบครัวของเขาแล้วก็คนที่เขารักเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้น มันสามารถเสริมระบบภูมิคุ้มกัน NK เซลล์และ T เซลล์ให้กับผู้ป่วยเนี่ย ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นผู้ป่วยก็จะสามารถ มี ระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้น คราวนี้ทางแอดมินผมเนี่ยเขาก็บอกมาว่าเอ๊ะมีผู้ป่วยสงสัยมาว่าทำไมCANCERA ถึงราคาถูกกว่ายี่ห้ออื่น ขวดหนึ่งก็ประมาณแค่890 บาทเองทั้งที่มีส่วนผสมซึ่งเป็นเห็ดทางการแพทย์เนี่ยอยู่ใน1เม็ดเยอะมาก ก็ผมต้องเรียนให้ทราบแบบนี้ว่า มันเกิดจากเจตนารมณ์ของผมกับคุณพ่อที่ว่า เราอยากจะทำ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขึ้นมาเนี่ยเพื่อ ผู้ป่วยโรคมะเร็ง แล้ว ทำขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องสามารถทำให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึง อาหารเสริมตัวนี้ได้ ไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาแล้วมีประสิทธิภาพก็จริงแต่ว่า มีแค่ผู้ป่วยแค่มีแค่ 1% ที่มีกำลังทรัพย์ซื้อ สามารถจะซื้อได้แล้วก็รอดชีวิตได้ อันนี้มันคือเจตนารมณ์ของคุณพ่อผมที่ ท่านอยากจะให้ผมเนี่ยวิจัยในเรื่องของเห็ดทางการแพทย์ แล้วก็ ผลิตตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CANCERA เนี่ยขึ้นมา แล้วก็ ตั้งราคาในราคาที่ ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ฉะนั้นจึงเป็นที่มาที่ว่า คุณพ่อผมเนี่ยก็เลยให้ทุนสนับสนุนผมในการสร้างโรงงาน ขึ้นมาเองเลยหนึ่งอย่างเช่น แล้วก็ ร่วมงานวิจัยกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คือส่วนผสมทุกอย่างที่อยู่ใน1เม็ดของ CANCERA เนี่ยต้องมีบทวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับ พอเรามีบทวิจัยปุ๊บ ผมก็ได้ทุนจากคุณพ่อเนี่ยแหละขอตังค์พ่อมาสร้างโรงงานเอง ซื้อเครื่องจักรเอง ควบคุมคุณภาพ ควบคุมต้นทุน ให้ได้ต่ำที่สุด ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงมือผู้บริโภค นั่นคือที่มาที่ว่า ทำไม ผลิตภัณฑ์ CANCERA นั้นถึงราคา ถูกกว่า ยี่ห้ออื่น การที่ราคาถูกกว่ายี่ห้ออื่นนั้นไม่ได้หมายความว่า สินค้า CANCERA นั้น จะมีคุณภาพด้อยกว่ายี่ห้ออื่น จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องเรียนให้ทราบว่ามันเกิดจาก เจตนารมณ์ของทาง CANCERA ของทางผมของทางคุณพ่อซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมากกว่าว่าอยากจะให้ CANCERA เนี่ยสามารถเข้าถึง ผู้ป่วยโรคมะเร็งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ด้วยคุณภาพและมีบทวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับ อยากจะเรียนให้กับผู้ป่วยว่าไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องคุณภาพเลย ทางคุณพ่อผมเนี่ยได้ให้ budget กับผมมาแล้ว ผมก็สร้างเต็มที่เลย หมดโรงงานก็เป็นร้อยล้าน แล้วก็เครื่องจักรผมก็ซื้อที่แบบคุณภาพดี วัตถุดิบของเราเนี่ย คุณภาพดีทั้งนั้นเลยนะครับผมคุณภาพสูงที่สุดเป็นสารสกัด เพราะงั้น อยากให้ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยมั่นใจได้ว่า ท่านจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่สามารถเข้าถึงได้ นะครับผมโอเคครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ